ต้น จะขุดดีไหมเนี่ย พญารากหอม อบเชยเถา กำยานตัวผู้ สมุนไพร บำรุงกำลังท่านชายนะครับโอ้โหกำลังฮอตเลยมาเจอที่บ้านเลยที่พิจิตรเลยครับที่หน้าบ้านเลย มาปราบหญ้า มีอยู่ต้นเดียว นะครับ หายากมากเลย มาอยู่หน้าบ้านเรานี่เอง โอ้โห สรรพคุณนี่สุดยอด ส่วนมากเขาก็ ไม่ค่อยรู้กันนะ ไม่รู้เรื่องนะ ใช่ครับ ดองเหล้า ดองเหล้าอย่างดี ใบก็จะอย่างเงี้ย <coughs> สังเกตง่าย ไม่เหมือนชาวบ้านเขา บำรุงกำลังท่านชายอย่างดี <laughs> มาเจอหน้าบ้านนี่ที่พิจิตร จะขุดหรือไม่ขุดผมเดี๋ยวรอ ให้เขาโต ให้เขาต้นใหญ่ๆ